สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องระเบียบที่สำคัญมากๆเรื่องหนึ่งเลยนะครับ คือระเบียบสภาทนายความว่าด้วยการพัสดุพ.ศ. 2041 โดยเฉพาะเรื่องวิธีการจัดซื้อจัดจ้าง ซึ่งมันส่งผลโดยตรงเลยนะกับความโปร่งใสขององค์กรวิชาชีพกฎหมาย
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก เพราะว่าการใช้เงินขององค์กรที่ทำงานด้านความยุติธรรมอย่างสภาทนายความเนี่ย ความโปร่งใสมันต้องมาเป็นอันดับแรกเลยนะคะ
ครับผม มันสะท้อนหลักการที่เรายึดถือกันอยู่ ทีนี้การทำความเข้าใจระเบียบนี้เนี่ยเลยสำคัญมาก เราจะมาดูกันว่ามีวิธีจัดซื้อจัดจ้างแบบไหนบ้าง แล้วก็ไอ้กลโกงที่เขาเรียกกันว่าซอยบิลที่ระเบียบนี้พยายามจะปิดช่องโหว่เนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ เริ่มกันที่วิธีแรกเลยไหมครับ วิธีตกลงราคาตามข้อ 17
ค่ะ
เขาบอกว่าใช้กับการซื้อจ้างครั้งหนึ่งราคาไม่เกิน 5,000 บาท อันนี้ดูเหมือนจะง่าย ๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ก็คือเน้นความคล่องตัวรวดเร็วสำหรับของเล็กๆ น้อยๆ หรือเรื่องที่อาจจะเร่งด่วนนิดหน่อยไม่ซับซ้อนมาก อย่างซื้อกระดาษปากกาอะไรแบบนี้อะค่ะ
ครับ
แต่ถึงจะดูง่ายนะคะ ก็ยังต้องมีหลักฐานการตรวจรับ ต้องมีการอนุมัติไม่ใช่ว่าปล่อยผ่านไปเฉยๆนะคะ เพราะไอ้จุดเล็กๆ แบบนี้แหละค่ะ ที่ถ้าไม่ระวังก็อาจจะรั่วไหลได้เหมือนกัน
อืม ก็น่าคิดนะครับ พอวงเงินมันขยับขึ้นมาหน่อย เกิน 5,000 แต่ไม่เกิน 50,000 บาท คราวนี้ก็ต้องเป็นวิธีสอบราคาตามข้อ 18 อันนี้คือต้องมีขั้นตอนที่มากขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ หัวใจหลักของวิธีสอบราคาก็คือการเปรียบเทียบราคา ต้องไปหาผู้เสนอราคาอย่างน้อยๆนะคะ 3 ราย เพื่อให้เกิดการแข่งขันกันนิดหนึ่ง
อ๋อ 3 ราย
ใช่ค่ะ แล้วก็เปิดซองพิจารณาข้อเสนออย่างเปิดเผย เพื่อให้ได้ราคาที่มันเหมาะสมที่สุดในวงเงินที่ไม่สูงมาก
ครับ
แต่ว่าในทางปฏิบัตินะคะ การจะหาผู้เสนอราคา 3 รายที่แบบเต็มใจมายื่นแข่งกันจริง ๆ เนี่ย โดยเฉพาะถ้าเป็นสินค้าหรือบริการที่มันเฉพาะทางมากๆ ก็อาจจะมีความท้าทายอยู่บ้างเหมือนกันค่ะ
เข้าใจเลยครับ มันอาจจะหาคนมายื่นแข่งยากหน่อย
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าวงเงินสูงกว่านั้นล่ะครับ เกิน 50,000 บาทขึ้นไป อันนี้ก็ต้องขยับไปที่วิธีประกวดราคาตามข้อ 19 เลย อันนี้คงจะเข้มข้นสุดๆ เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ วิธีนี้สำหรับโครงการใหญ่ ๆ ที่ต้องการความโปร่งใส แล้วก็การแข่งขันสูงสุด กระบวนการก็จะซับซ้อนกว่ามากเลยค่ะ ต้องประกาศเชิญชวนเป็นทั่วไปเลย
ทั่วไปเลย
ค่ะ ให้ใครก็ได้ที่มีคุณสมบัติครบ เข้ามาเสนอราคาได้เลย แล้วก็จะมีคณะกรรมการหลายชุดเข้ามาดูแล ตั้งแต่กำหนดเงื่อนไขหรือ TOR รับซอง เปิดซอง ไปจนถึงพิจารณาคัดเลือกเลยค่ะ
โห หลายขั้นตอนเลย
ใช่ค่ะ เพื่อให้มั่นใจว่าการตัดสินใจมันรอบคอบ แล้วก็เป็นธรรมที่สุด ซึ่งอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ต่อความน่าเชื่อถือขององค์กร
ด้านกฎหมาย
ค่ะผมเข้าใจได้เลย แล้วมันก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งคือวิธีพิเศษตามข้อ 21 กับ 22 อันนี้ดูเหมือนจะเป็นข้อยกเว้นนะคะ มันมีเงื่อนไขหรือข้อจำกัดอะไรบ้างครับ เพื่อไม่ให้แบบถูกเอาไปใช้พร่ำเพรื่อ เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือวิธีพิเศษเนี่ยใช้ในกรณีที่วงเงินเกิน 50,000 บาท แต่ว่ามันมีเหตุจำเป็นจริง ๆ ที่ใช้วิธีอื่นอย่างประกวดราคาไม่ได้ เช่น เป็นงานที่ต้องจ้างผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางมาก ๆ จริง ๆ หรืองานลิขสิทธิ์ หรือพัสดุที่มีคนขายน้อยรายมาก ๆ หรืออาจจะเป็นกรณีเร่งด่วนจริง ๆ
ครับ เช่นอะไรได้บ้างครับ เร่งด่วน
อย่างเช่น สมมติว่าระบบคอมพิวเตอร์หลักของสภาเกิดล่มกระทันหันอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ารอไปประกวดราคาตามขั้นตอนปกติเนี่ยอาจจะเกิดความเสียหายร้ายแรงได้ ก็จำเป็นต้องจ้างผู้เชี่ยวชาญมาแก้ปัญหาทันที อันนี้ก็เข้าข่ายวิธีพิเศษได้
อ๋อ ครับ
แต่ว่านะคะ การจะใช้วิธีนี้ได้เนี่ยต้องมีเหตุผลที่หนักแน่นเพียงพอจริง ๆ แล้วก็ต้องได้รับอนุมัติจากผู้มีอำนาจที่สูงขึ้นไปด้วย ไม่ใช่ว่านึกจะใช้ก็ใช้ได้เลย
ครับ ต้องมีเหตุผลรองรับชัดเจน
ใช่ค่ะ
ทีนี้มาถึงประเด็นที่ผมว่าน่าสนใจมาก คือข้อ 20 ที่เขาห้ามแบ่งซื้อแบ่งจ้าง หรือที่เรียกกันติดปากว่าซอยบิล อันเนี้ยมันเหมือนเป็นหัวใจของการป้องกันการเลี่ยงระเบียบเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ข้อ 20 บัก2เนี่ยสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ เขาห้ามเด็ดขาดเลย คือห้ามลดวงเงินที่จะซื้อหรือจะจ้างในครั้งเดียวกันเนี่ย ด้วยการไปแบ่งมันออกเป็นหลาย ๆ ครั้ง อ๋อ เพื่อให้วงเงินแต่ละครั้งมันต่ำลง จะได้ไปเข้าเกณฑ์วิธีที่ง่ายกว่า หรือให้เข้าผู้มีอำนาจน้อยกว่าอนุมัติได้ อย่างเงี้ยค่ะทำไม่ได้
อ๋อ เข้าใจแล้ว เหมือนกับว่าจริง ๆ แล้วต้องซื้อของมูลค่ารวมสมมติ 100,000 บาท ซึ่งตามเกณฑ์เนี่ยมันต้องใช้วิธีประกวดราคาที่เข้มงวด แต่กลับไปทำเรื่องแยกๆกันเป็น 3 บิล บิลละ 30,000 กว่าบาท เพื่อให้มันเข้าเกณฑ์วิธีสอบราคาแทน แบบนี้คือผิดระเบียบชัดเจนเลย
ใช่เลยค่ะแบบนั้นเลย การมีข้อห้ามนี้เขียนไว้ชัดๆ เนี่ย มันก็สะท้อนว่าระเบียบนี้พยายามจะอุดช่องโหว่ที่อาจจะนำไปสู่การปฏิบัติที่ไม่โปร่งใส หรือว่าเป็นการหลีกเลี่ยงการตรวจสอบที่เข้มงวดขึ้นได้ มันคือการส่งสัญญาณว่าองค์กรให้ความสำคัญกับการใช้จ่ายเงินอย่างมีธรรมาภิบาลจริง ๆ นะคะ
ครับ ชัดเจนมากครับ สรุปแล้วก็คือระเบียบพัสดุของสภาทนายความปี 2541 เนี่ยเขาก็วางกลไกการจัดซื้อจัดจ้างไว้ 4 วิธีหลักๆ คือ ตกลงราคา สอบราคา ประกวดราคา แล้วก็วิธีพิเศษ เพื่อให้มันสอดคล้องกับวงเงิน แล้วก็ความจำเป็นที่แตกต่างกันไป
ใช่ค่ะ และจุดที่น่าสนใจมาก ๆ อย่างที่คุยกันก็คือการระบุข้อห้ามเรื่องแบ่งซื้อแบ่งจ้าง หรือซอยบิลไว้อย่างชัดเจนในข้อ 20 เพื่อป้องกันการหลีกเลี่ยงขั้นตอนที่ควรจะเป็นที่มันเข้มงวดกว่า นี่มันแสดงถึงความพยายามสร้างกลไกป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันซึ่งการปฏิบัติตามระเบียบอย่างเคร่งครัดเนี่ยจึงไม่ใช่แค่เรื่องประสิทธิภาพนะคะ แต่มันคือหัวใจของความน่าเชื่อถือ และธรรมาภิบาลในองค์กรวิชาชีพกฎหมายเลยทีเดียว
ครับผมก็น่าคิดต่อนะครับว่าแม้เราจะมีตัวบทระเบียบที่พยายามจะรัดกุมแล้วก็จริง แต่อะไรล่ะ คือปัจจัยสำคัญที่จะทำให้คนในองค์กรเนี่ยเขายึดมั่นในเจตนารมณ์ของกฎระเบียบจริง ๆ ไม่ใช่แค่ทำตามตัวอักษรไปวันๆหรือพยายามหาช่องว่างเพื่อจะเลี่ยงหลักการ เพื่อให้ความโปร่งใสมันเกิดขึ้นได้จริงในทางปฏิบัติ อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่เราต้องขบคิดกันต่อไปนะครับ